การแก้ไขภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ คือภาวะที่ผู้ป่วยมีระดับน้ำตาลในเลือด น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร น้ำตาลในเลือดต่ำเกิดได้จากหลายสาเหตุที่พบบ่อยคือ หนึ่ง เกิดจากพฤติกรรมการใช้ยาไม่เหมาะสม เช่น ฉีดยาหรือรับประทานยามากกว่าที่แพทย์สั่ง ฉีดยาหรือรับประทานยาแล้วไม่รับประทานอาหาร สอง เกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่เหมาะสม รับประทานอาหารน้อยกว่าปกติ หรือรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา สาม เกิดจากออกกำลังกายหรือทำงานหนักมากกว่าที่เคยทำ สี่ เกิดจากการเจ็บป่วยต่างๆ เช่น มีไข้ คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ห้า เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เมื่อทราบสาเหตุของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำแล้ว ควรป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำ เพราะการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำบ่อยๆ จะมีผลให้ประสาทอัตโนมัติเสื่อม ถ้าเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอีก จะไม่มีอาการเตือน ซึ่งมีอันตรายรุนแรงถึงเสียชีวิตได้ การดูแลตนเองเมื่อมีอาการน้ำตาลในเลือดต่ำ สามารถแก้ไขด้วยน้ำตาลหรือน้ำหวานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ดื่มน้ำหวานสองช้อนโต๊ะ หรือน้ำตาลทราย สามช้อนชา หรือน้ำผลไม้ไม่เติมน้ำตาลปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หนึ่งกล่อง หรือลูกอม สามถึงห้า เม็ด สำหรับผู้ที่มีเครื่องเจาะเลือด ควรตรวจดูระดับน้ำตาลในเลือดก่อนการแก้ไขทุกครั้ง ถ้าระดับน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จึงทำการแก้ไข หลังแก้ไข สิบห้า นาที ให้สังเกตอาการ ผู้ที่มีเครื่องเจาะเลือด ควรตรวจดูระดับน้ำตาลปลายนิ้วอีกครั้ง ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรือระดับน้ำตาลในเลือดยังน้อยกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ให้แก้ไขอีกครั้ง หลังแก้ไขครั้งที่สอง ถ้าอาการไม่ดีขึ้น หรือระดับน้ำตาลในเลือดยังน้อยกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ควรโทร หนึ่งหกหกเก้า ถ้าอาการดีขึ้น หรือระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หากใกล้เวลารับประทานอาหาร ให้รับประทานอาหารทันที ถ้าห่างจากมื้ออาหารหลักเกินหนึ่งชั่วโมง หรือมีอาการตอนกลางคืน ให้หาอาหารรับประทานหนึ่งส่วน เช่น ขนมปังปอนหนึ่งแผ่น หรือผลไม้หนึ่งส่วน หรือนมจืดปริมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร หนึ่งกล่อง สำหรับผู้ป่วยที่มีเครื่องเจาะเลือด ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และมีอาการใจสั่น แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก หรือแขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ควรโทร หนึ่งหกหกเก้า เพราะอาจเป็นอาการของโรคหัวใจขาดเลือด หรือโรคหลอดเลือดสมอง ถ้าผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว ไม่ควรให้ดื่มน้ำหวานหรือรับประทานอาหาร เพราะอาจทำให้สำลักได้ ควรโทร หนึ่งหกหกเก้า